ที่เราคุยกันเนี่ยเรื่อง ลำดับที่หนึ่งคือเรื่องธีมถูกไหม เรื่องธีมของมัน มีใครไม่ได้ยินเสียงหรือไม่เห็นภาพไหม ไม่มีนะ ธีมมันคืออะไร ข้อ2จะเห็นว่าสิ่งที่เขาตัวละครเขาต่อสู้เลยคือหนึ่งเรื่องของเงิน อยากได้เงิน ไปไถ่ตัวลูกชายแม่งมีแค่นี้แหละ ตัวละครเอกเนี่ยคือใคร ใช่ไหม คือตัว ที่ขับเคลื่อนมี2ตัวมันต่อสู้กันระหว่างใคร ตัวผู้หญิงกับตัวคุณเกตตี้ เห็นไหม คุณเกตตี้บอกกูมีเงินเยอะก็จริง แต่แนวคิดกูหรือตัวกูเนี่ย กูไม่ให้ ในสิ่งที่กูยังไม่ต่อรองจนถึงที่สุด เรื่องเสียเงินเนี่ยต้องต่อรองถึงที่สุดก่อน2กูไม่สร้าง tradition หรือแนวทางปฏิบัติที่เป็นธรรมเนียมว่าเฮ้ย ต่อไปอ่ะ ถ้ากูเสียให้หลานคนหนึ่งได้ กูต้องจ่ายให้ทุกคนแหละที่อยู่ในตระกูลเกตตี้เพราะเขารู้ว่ากูมีปัญญาจ่าย ให้รู้ไปว่าคนอย่างกูเนี่ยมีปัญญาจ่ายแต่ไม่จ่ายด้วยเหตุแบบนี้ นี่ใช่ธีมไหม ไม่ใช่ใช่ไหมฮะนี่เป็นที่มาของ จะเป็นธีมก็คือหนัง สกัดเอาทุกอย่างหมดเนี่ยให้เห็นว่าหนึ่ง หนังตั้งคำถามกับคุณว่าธีมเนี่ย เงินกับชีวิตอะไรสำคัญกว่ากันถูกไหมชีวิตคนในครอบครัวด้วย ไม่ใช่ชีวิตคนอื่นเลย และที่สำคัญถ้าคุณเป็นคนไม่มีเงิน เป็นแบบคุณแม่เขา ถ้าแม่เขามีเงินเขาคงจ่ายไปตั้งแต่17 ล้านละ ถูกไหม เขาจะรอจนเหลือ4 ล้าน มึงต่อรองได้เกิน 50% อ่ะ ครึ่งหนึ่งของ17 ล้านคือเท่าไหร่อ่ะ 8.5 ล้านมึงต่อลงจนเหลือ1 ใน 3เอ้ย1 ใน 4เอง ไม่1 ใน 3 1 ใน 4เอง ใช่ธีมยัง แต่มันเป็นที่มาของธีมไง ใช่ไหมเรื่องเฮ้ย คุณค่าของทรัพย์สินหรือเงิน มันเทียบได้ไหม กับชีวิตมนุษย์คนหนึ่งอ่ะ คุณเลือกอะไรอ่ะ คุณเลือกที่จะเป็นแบบ แนวทางในความคิด แนวทางในการกระทำเกี่ยวกับเงิน หรือชีวิตที่เป็นลูกหลานของคุณ เพราะฉะนั้นธีมมันจะเป็นเรื่องของอะไรฮะ คุณค่าของชีวิตกับเงินเนี่ยอันไหนมันสำคัญกว่ากัน ที่สุดอะที่สุดแล้วเนี่ย คุณเห็นคุณค่าของ ชีวิตสำคัญกว่าเงินแต่ทำไม คุณกลับทำแบบนี้ล่ะ คุณกลับทำเหมือนกับว่าเงินนั้นมันมีค่ามากกว่าชีวิตหลานแท้ๆของคุณ แนวทางของธีมจะเป็นแบบนี้ ถ้าเขียนเป็นประโยคเดียวสั้นๆ ง่ายๆเลยป่ะ ใช่ไหมฮะ ที่สุดต้องมีคำว่าที่สุด พอหนังเรื่องนี้มันที่สุดจริงๆนะจนตอนสุดท้ายเลยที่สุด คุณก็ต้องเห็นว่า คุณค่าชีวิตของคนในครอบครัวนั้นสำคัญกับเงินที่คุณมี ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะทำอะไรมาที่สุดเนี่ยคุณค่าชีวิตของครอบครัวเพราะว่าคุณได้ทำมันตัวละครในหนังได้ยอมจ่ายค่าไถ่ และได้สะท้อนมาเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเอาลูก ที่เป็นเด็ก กับแม่มากอดแต่เขาไม่ได้คิดถึงแม่ในลูกเขาคิดถึงลูก คิดถึงหลานในวัยเด็กนั่นนะคือสัญญาของภาพ ได้ธีมยัง ธีมมันเป็นการบอกว่าที่สุดมนุษย์นะไม่ว่าจะมีแนวคิดเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไรก็ตามจะงกจะขี้เหนียวคุ้มค่าที่สุดเนี่ย แม่งไม่สำคัญเท่ากับชีวิตของคนในครอบครัวคุณหรอก คุณเสียมันไปเหอะ ได้ธีมแล้วนะ อันนี้ได้ธีมแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร หนังเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเงิน17ล้านเนี่ยเดือนหนึ่งคุณก็ได้คืนแล้วจากดอกเบี้ยเงินสดที่คุณมี มันมาจากลายฮุก ของผู้หญิงคุณนายเกตตี้ ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ การวิเคราะห์แบบละเอียดมาก ใช่ไหมที่พูดอะไรฮะ ในคฤหาสน์ เห็นไหมเงิน17ล้านเหรียญเนี่ย เดือนเดียวก็ได้เป็นค่าดอกเบี้ยเงินจากพันล้านของคุณแล้ว เบิกได้เลยแหละฟรีๆไม่มีอะไรเดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่ มันรวยขนาดนั้นอ่ะ อันนี้คือแนวความคิด ใครตอบแนวความคิดในบริบทที่ผมอธิบายมาเนี่ย นะใกล้เคียงเอาไปเลยเต็มงานนี้100คะแนน มันจะได้100ก็คือมันถูกหมดทั้ง3ข้ออันนี้3ข้อที่เป็นคะแนน อันนี้คือ1ธีม2แนวความคิดนี่ง่ายมากใครตอบข้อนี้ไม่ผิดแสดงว่าใครตอบข้อนี้ผิดแสดงว่าไม่ได้ดูหนังฮะ ซึ่งคงไม่ผิดเพราะอะไร กูให้ทำเป็นงานกลุ่ม ถ้ามึงคุยกับเพื่อนมึงทำงานแบบกลุ่มคือมาคุยแลกเปลี่ยนแล้วทำ แบบที่สะท้อนมาในงาน ตัดต่องานอะไร คุณพูดผิดเพื่อนคุณก็จะทักท้วงถูกไหม เฮ้ยใช่เหรอวะไอ้ห่ากูว่างี้ว่ะ มึงก็จะเกิดอาการ brainstorming สมองกัน คอนเซปต์คือเรื่องของใคร อะไรที่ห่อหุ้มสาระนี้อยู่ สาระของมันคือธีมอะ ที่ห่อหุ้มว่าเฮ้ยชีวิตของคนในครอบครัวมันมีค่ามากกว่าทรัพย์สินของมึงทั้งหมด ไม่ใช่มีค่ามากกว่าหมดเทียบไม่ได้ ที่สุดเนี่ยคือคุณค่าที่แท้จริงต่อให้มีทรัพย์สินเท่าไหร่คุณค่าที่แท้จริงก็คือคน ที่มึงรักด้วยในครอบครัวถ้าคนที่เกลียดไม่มี ยังไม่พูดถึงเรื่องอื่นนะเอาแค่แนวความคิดมันเป็นเรื่องของใครเท่านั้นเองของคุณ พอลเกตตี้ใช่ไหม senior กับเรื่องของจูเนียร์ สองคนนี้ไม่เคยเจอเลยตอนโต ตอนโตเจอกันทีเดียวแล้วเจ็บด้วย จำได้ไหม เพื่อไปของานให้พ่อเขาทำ แล้วมันสะท้อนอะไรหลายอย่างว่าเฮ้ยคนที่เป็นใหญ่เจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัทหมายถึงเจ้าของเงิน ส่วนใหญ่ในบริษัทมันใหญ่จริงว่ะ เฮ้ยมันไล่ประธานหรือไล่ CEO คนเก่าออก CEO เป็นแค่ลูกจ้างนะไม่ใช่เจ้าของ เพื่อให้ลูกชายมันทำงาน แล้วลูกชายก็ไปดูแลงานที่แอฟริกาโมร็อกโกก็น้ำมันก็เยอะ ติดยาติดหญิงไปเจ๊งไป แล้วมันก็เห็นว่าคนอย่างเกตตี้มีวิธีการจัดการลูกหลานที่ไม่เอาฐานนี่ง่ายมากก็คือไม่ให้สนไม่ยุ่งไม่ให้เงิน มันจะไปทำอะไรก็ไป ง่ายๆอย่างนั้นเลย ใช่ไหม เพราะนั้นมันจะเป็นเรื่องของพอลเกตตี้กับอะไรครับกับแม่ของพอลจูเนียร์ เป็นเรื่องของคนเกตตี้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเวลานั้นย้ำเวลานั้น ตอนนี้คนที่รวยที่สุดในโลกคือใคร ไม่ใช่เจ้าของบริษัทน้ำมันอีกต่อไปแล้วเพราะทรัพยากรมันเปลี่ยนเห็นไหมเมื่อก่อนน้ำมันใครเป็นเจ้าของแม่งรวยชิปหายเลย เดี๋ยวนี้คนที่เป็นเจ้าของ เงินมากระดับ 3.3 ล้านล้าน มากกว่านะมากกว่านิดหน่อยประมาณ4คือเจ้าของ บริษัทที่มีชื่อเดียวกับร้านกาแฟในปตท.คือใครมึงตอบกูหน่อยดิ เจ้าของร้าน กาแฟ นั้นชื่ออะไรในปั๊มปตท.อ่ะเปิดไมค์ตอบมาคนหรือจะพิมพ์ตอบก็ได้อ่ะ ใครจะไปคิด เจฟเบซอส มีทรัพย์สินมากที่สุดในโลกเนี่ย เกือบ4ล้านล้าน ไม่ใช่ถ่ายถึงเงินสดนะทรัพย์สินทั้งหมด4ล้านล้านนี่ก็ประมาณ น่าจะ1 ใน 3ของ GDP ประเทศไทยอ่ะ ประเทศไทยน่าจะ12ล้านล้านประมาณนี้ ต่อปี GDP ประเทศไทยคือผลผลิตมวลรวมของทั้งประเทศ คิดดูดิ มึง1 ใน 3คนรองลงมาคนอันดับ2เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่คุณใช้ทุกวันเนี่ยมีใครใช้ Apple ไหม มีใช่ไหม อันนั้นก็รวยร้อนลดหลั่นลงไปเห็นไหมทรัพยากรมันเปลี่ยนจาก เจ้าของบริษัทน้ำมัน เจ้าของเหมืองแร่ กลายมาเป็นเจ้าของไอที บิลเกตซึ่งเป็นอันดับ2คือ 3.3 ล้านล้านเนี่ย ก็เจ้าของ Windows ที่เราใช้นี่ไง Microsoft ชุด Office อะไรทั้งหลาย เขานับเฉพาะ คนที่ใช้ของลิขสิทธิ์มีใช้200ล้านเครื่อง200ล้าน Windows มึงคิดดู แล้วผี ซึ่งแน่นอนผมใช้ของผีมีใครใช้ของลิขสิทธิ์มีไหม ตอบกูหน่อยดิพิมพ์เลขหนึ่งมา ใครใช้ Windows ลิขสิทธิ์นะ มีกล่องมี license โอ้โหเหี้ยเท่ถ่ายรูปลง Facebook ได้เลยกูใช้ของลิขสิทธิ์มีไหมพิมพ์เลขหนึ่งให้ดูหน่อย ไม่มี ไม่มีเลยเพื่อการศึกษา เขาบอกว่าประมาณการประมาณ 5-6 เท่าของ200 ล้าน มึงคิดดูเท่าไหร่ เป็นพันเลย ที่ใช้ Windows Microsoft ก็ฉลาดถ้าขืนเอามัวแต่ขายซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ทำไมฮะ จะไปแดกหาเลยหรอ เพราะนั้นใครที่ connect ที่มีการอัปเดตหรืออะไรที่ connect กับ Windows เขาขายได้หมดอ่ะ เหมือนคุณดู YouTube แล้วเจอโฆษณา ถูกไหม คนรวยสุดในโลกจากน้ำมันมาเป็นเจฟเบซอสเจฟเบซอสขายอะไรที่เป็นรายได้หลักคุณรู้ป่ะ คุณบอกอาจารย์ครับก็ Amazon.com ไงถูกไหม คือช้อปปิ้งออนไลน์อันดับหนึ่งเคยเป็นอันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้มีใครซื้อของของ Amazon มีไหม ออนไลน์มีป่ะ ไม่มี เพราะอะไร แพลตฟอร์มของมันเมื่อเข้าประเทศจะโดนภาษีศุลกากรฮะ มึงบอก100 เหรียญเข้ามามึงเจออีก 10% อ่ะ110 เหรียญ หรือถ้าใหญ่ๆนะก็ 30% ถ้าเป็นของฟุ่มเฟือยราคาแพง ใครซื้อของจาก eBay จากอะไรพวกนี้ต้องมีข้าวของออกจากท่าเรือ แต่ถ้าคุณซื้อ Lazada Shopee ซื้ออะไรที่เป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ในไทยเลย มีไหมพวกนี้ไม่มี ผมก็ซื้อของที่มาจากต่างประเทศนั่นแหละอุปกรณ์บางอย่าง พวกอุปกรณ์อะไหล่รถยนต์อะไรมาจากต่างประเทศ เห็นป่ะ เขาไม่ได้ขายของออนไลน์แล้วรวยเหมือน อาลีบาบาที่มาเป็นเจ้าของหรือทำแพลตฟอร์มมาให้ Lazada เขาซื้อ Lazada ไปแล้ว แต่ที่เขาทำคือเขาขายอัลกอริทึมหรือแพลตฟอร์มเนี่ยแหละให้กับ ทั่วโลก วิธีการช้อปปิ้งออนไลน์ต้องมีแบบนี้เข้ามาซื้อสินค้าเสร็จมีระบบตะกร้ามีระบบจ่ายเงิน มีระบบติดตามมีระบบประเมินความพึงพอใจ มีระบบจดจำว่าลูกค้าเนี่ยแม่ง ดูอะไรบ่อยเข้าไปเตือนเข้าไปตามช่องทางเนี่ยแหละแพลตฟอร์มแบบนี้แหละที่เขาขาย นั่นคือเรื่องของระบบ Big Data ฐานข้อมูลบวกกับระบบ interface ระบบการเงินอะไรเยอะแยะซับซ้อนปวดกระบาล เขาลาออกจากงานมาทำตอนอายุ30กว่า เพราะเขามองว่าเนี่ยมันจะเป็นอนาคตแล้วเป็นจริงวะ แล้วบวกโควิดไปด้วยเอ้ยมึง เกี่ยวกับหนังไหม ไม่เกี่ยว แต่มันให้เห็นว่ายุคหนึ่งเนี่ยคนที่รวยเพราะน้ำมันปัจจุบันไม่ใช่แต่ยังรวยอยู่ เห็นไหมเพราะนั้น concept ได้แล้วนะ เฉลยไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอก ใครข้องใจก็มาเปิดคลิปผมดูแล้วกันแล้วก็ทำ bookmark ไว้ว่ากูพูดถึงเฉลยตรงไหน อันข้อ3คือไอเดียของหนังไอเดียคืออะไรย้ำไอเดียคืออะไรเพราะต่อไปไอเดียจะสำคัญจะคะแนนเยอะ วิธีการต่างๆวิธีการอะไรหนังเรื่องนี้ มันทำหน้าที่อยู่2อย่างอย่างที่หนึ่งคือตีแผ่ บุคลิกภาพของเกตตี้ออกมา ให้เห็นว่าแข็งแรงมากเป็นคนอย่างเงี้ยเพราะบุคลิกภาพนี้แหละเป็นอุปสรรค ต่อการเอาชนะของคุณแม่ของพอลถูกไหมที่จะขอเงิน ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของตัวละครให้พ้นจากการเรียกค่าไถ่ มึงจึงตีแผ่ก็เกตตี้ เพราะไอเดียมันคือวิธีการที่จะตีแผ่ออกมา กับไอเดียที่สองคือวิธีการที่คุณแม่ จะใช้ ในการที่จะดึงเงินออกจากเกตตี้ให้ได้ โครงสร้างของไอเดียมีแค่2อย่าง เพราะนั้นถ้ามาถามผมดูหนังเรื่องต่างไอเดียคืออะไรคือวิธีการ อะไรบ้างบอกเล่าอะไรถ้าตัวเอก เป็น main หลักของเรื่องก็วิธีการบ่งบอกว่าบุคลิกภาพความคิดการกระทำของเขาที่มาจาก สิ่งที่อยู่ลึก เป็นนิสัยเป็นสันดานในใจนี่จะตีแผ่มาไงจะบอกยังไง หรือวิธีการที่ตัวเอกเอาชนะอุปสรรค วิธีการที่ จะปิดบังเงื่อนงำของเรื่องเอาไว้แล้วค่อยๆเผยด้วยวิธีอะไรในหนังพวก suspense mystery ลึกลับซับซ้อนพวกเนี้ยพวกเป็นเนี้ยเป็นไอเดีย หรือทำให้มันสนุก ซึ่งมันต่างกับ attraction attraction คือจุดดึงดูดของหนัง จุดดึงดูดของหนังจะชัดเจนเลยเมื่อกี้เนี่ยถ้าคุณดู Fifty Shades of Grey กับผมเมื่อกี้ใช่ไหมแม่งบิ้วตั้งแต่เริ่ม ต้นขาขึ้นไปเลยนะตั้งแต่ยืนนะ เห็นขนที่หน้าท้องเห็นเนี่ยเราดูเลยตาเหลือกดูเลย สวยแสงก็สวยอะไรก็ เนี่ยคือ attraction ไม่ใช่ไอเดียนะ <laughs> ไม่ใช่ไอเดีย แต่ไอเดียก็คือทำไมมันถึงมาเอากันตรงนั้น ทำไมถึงไปที่เปียโน ทำไมถึงไปที่ห้องน้ำแล้วทำไมมันไม่เอากันเหมือนเดิม เพราะถ้าเอากันเหมือนเดิมคนดูเบื่อซ้ำมันมีวิธีการไงให้มันดูดึงดูด ไปยัง attraction ให้ attraction มันทำงาน แป๊บนึงนะกล้องกำลังจะตัด เปิดใหม่ สุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะปิดคลาสไอเดียมันคืออะไร เพราะผมให้อภิปราย3สิ่งนี้ถูกไหม อภิปราย3สิ่ง แต่ถ้าอยู่ในห้องเรียนเนี่ยมันจะมีข้อ4ข้อ5สาระสะท้อนซึ่งถ้ากูพูดคนเดียวมันไม่สนุก มันต้องแลกเปลี่ยน ถ้ามึงจะเปิดไมค์คุยกับกูกูจะคุยต่ออีก2เรื่องแต่ถ้าไม่เปิดกูเอา3ข้อพอแล้ว เพราะฉะนั้นไอเดียที่ผมบอกไงการตีแผ่บุคลิกภาพแนวความคิดจุดยืนของเกตตี้ กับวิธีการที่คุณแม่จะเอาชนะเกตตี้ให้ได้ เกตตี้ทำอะไรบ้างหนึ่งคุณจำ แนวคิดเรื่อง การให้เงินหรือคุณค่าเงินเขาได้ไหมอันที่โผล่มาแรกเลยคืออะไร ข้อหนึ่งเลย ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินคือเรื่องหลานแต่มันปูครั้งเดียวมันปูตอนที่คุยกับเชสใช่ไหม คุยกับเชส ว่าหลานคนนี้ไม่เหมือนคนอื่น ก่อนที่จะคุยกันว่าหลานคนนี้ไม่คุยกันอื่นเนี่ยไอเดียมันคืออะไร ให้พอลเขียนตอบจดหมายจำได้ไหม นั่งดื่มกาแฟกันแล้วจะมีลายฮุกอีก ลายฮุกของเศรษฐี ลายที่สองเลยจากลายแรกที่บอกเฮ้ยถ้าผมนับเงินตัวเองได้ก็ไม่ใช่เศรษฐีจริงเนี่ย ก็จะมีลายฮุกซึ่งเป็นเรื่องแต่งนะฮะ เพราะไม่ใครรู้ว่าแม่งพูดอย่างนี้จริงๆ แต่เพื่อบอกบุคลิกภาพว่าเอ้ย เกตตี้เป็นคนงี้เกตตี้ให้ตอบว่าไง มีใครพิมพ์บอกได้ไหมหรือพูดมาเลยตอนที่เขาคุยกับหลานเรื่องตอบจดหมาย สามีฉันป่วยหนักมาก เขาตอบว่าไงในเคสนี้ หนังไม่ต้องจำ แต่บางเรื่องอ่ะมันจะอยู่ในสมองคุณเองอย่างเช่นลายฮุกฮุก ผมเป็นคนความจำไม่ดี แต่ผมจำได้ว่าแม่งพูดว่างี้มึงไม่ตอบกูนะ กูเริ่มเลยนะ ถ้าผมต้องให้เงินทุกคนที่ขอเข้ามา ผมก็คงแค้นไม่ต่างกับคุณ เห็นไหมเป็นวิธีการตอบแบบโหมีชั้นเชิงอะ ว่าถ้ากูจ่ายเพราะว่ากูเป็นเศรษฐีกูก็ต้องเป็นยากจน ยาจกเหมือนมึงนั่นแหละถ้ากูคิดแบบนั้นน่ะ แล้วมันตอกย้ำตอนจบของเรื่องว่าเฮ้ยคุณเกตตี้ไม่เคยบริจาคเงินเพื่อการกุศลเลยเนี่ย ทำทุกอย่างไปเพื่อใช้หักภาษีให้ได้ อีกอันหนึ่งที่สุดๆผมดูแล้วผมชอบผมหัวเราะเลย ฉากในคฤหาสน์ ที่คุณแม่ มิเกลใช่ไหมแม่ชื่ออะไรวะ ทั้งแม่ง ยังไม่ถึงตอนนั้นที่ต้องตัวนักแสดง ต้องการโทรศัพท์ คุณมีโทรศัพท์ไหมฉันต้องโทรไปคุยกับไอ้หานั่น คุณเกตตี้ทำไงผมชอบมาก แบบอังกฤษเลยคฤหาสน์ในอังกฤษ คือเขามีสำนักงานในอเมริกามีบ้านในอเมริกาในอังกฤษ ใช่ไหม คนเป็นเศรษฐียังไงแม่งก็มีนิสัยแบบเศรษฐีคือ ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นความฝัน ทำอะไรความฝันเขา มีวัง แบบที่เขาบอกว่าเนี่ยอิฐทุกก้อนผมรู้เลยผมเคยเป็นจักรพรรดิที่นี่ตอนมันเดินคุยกับหลานตอนเด็กๆจำได้ไหม มันไปสร้างแต่สร้างไม่เสร็จตายหาก่อน แต่เห็นโมเดล ซึ่งนั้นมันเฉลยตอนท้ายเรื่องตอนที่คุยกับเชส คุณดูคฤหาสน์ที่เขาอยู่แม่งอยู่คนเดียวกับคนใช้อ่ะ มึงดูทางเดินดิ ทางเดินนี่ซอยเป็นห้อง ได้อยู่กันได้ เป็น10ครอบครัวทางเดินยาวๆมีเก้าอี้นั่งดูนะ แค่ทางเดินไปห้อง ล่อเป็น100 ตารางเมตร เห็นไหม มันใหญ่ไปหมดห้องเครื่องแม่งใหญ่อะไรเงี้ยดู เซตของเขา เกตตี้ทำอะไรเอาตู้โทรศัพท์สาธารณะมาตั้งเว้ย แล้วต้องรู้ว่าทุกคนมีปัญหาเรื่องการหยอดเหรียญโทรไปต่างประเทศแม่งมีให้แลก พูดง่ายมึงจะไม่เสียตังค์บริการใครเลยสักบาทเดียว ในปี 73 ยุคนั้นน่ะคอมพิวเตอร์เริ่มตั้งไข่ ในสถาบันการศึกษาและสถาบันวิจัยเป็นกระดาษเจาะรู คือการรายงานผลทางปรินเอายังไม่มีหน้าจอนะ ปี 73 นะคุณ คนที่เรียนคอมพิวเตอร์ปี 73 คือคนที่ต้องถือการ์ดเจาะรูไปอ่านคำสั่ง 0110 แล้วมาแปลความหมาย รุ่นตอนนี้คืออายุ 60 หมดอ่ะ ครับ ไม่ 60 ก็หนุ่มสุดตอนนี้คือ 50 แก่กู8 ปี 9 ปี 58 ทันที่จุฬา คือต้องเกิดก่อนผมน้อย10 ปีอ่ะถึงได้ทันใช้อ่ะ ผมเกิดปี 71 นี่หว่านะตอนปี 73 เห็นไหมที่เขาอ่านราคาน้ำมันในตลาดโลก มันสะท้อนเรื่องโอเปก เห็นไหม แล้วมีไอเดียอีกเยอะเลยบอกเฮ้ยเรียกซานเชสมาบอก มึงไปตามดูหน่อยดิว่าอะไร แต่ซานเชสก็เข้าใจผิดว่าเป็นอะไรฮะ เป็นนึกว่าการอำกันเพื่อจะดึงเงินออกจาก ตัวเกตตี้ อีกอันหนึ่ง ให้ลูกตัวเองยืมเงิน เฮ้ยยอมแล้วกูยอมจ่าย แต่กูต้องได้หลานมาปกครอง เพราะจริงๆนี่คือความปรารถนาลึกๆของเกตตี้ตลอดคืออยากได้เด็กน้อยมาปกครองแต่มันติดที่แม่ไงแล้วแม่เสือก ไม่น่าเงินน่ะ เพราะตอนทำสัญญาหย่าตอนแรก คุณต้องการอะไรแม่ขออย่างเดียวคือเป็นผู้ปกครอง สมบูรณ์แบบสมบูรณ์เลยคุณไม่ต้องมายุ่งฉันไม่ต้องการเงินคุณ เอาทะเบียนหย่าลูกชายคุณมาค่าเลี้ยงดู เสร็จแล้วคุณต้องส่งค่าเลี้ยงดูทำไมเขาถึงพูดว่าส่งค่าเลี้ยงดูได้รู้ไหมเพราะกฎหมายในอเมริการะบุไว้เลยครับ ว่าสินสมรสกับค่าเลี้ยงดูนะต่างกันนะถ้ามีลูกปุ๊บสินสมรสแบ่งแล้วฝ่ายชายเนี่ยต้องส่งค่าเลี้ยงดูนอกเหนือจากสินสมรสอีกไม่ใช่แบบเฮ้ยบ้านนะขายแบ่งครึ่งมึงเอาเงินที่แบ่งครึ่งไปเลี้ยงดูไม่ใช่มันเขียนเป็นกฎหมาย เมื่อเขียนเป็นกฎหมายแล้วต้องทำตามกฎหมายเพราะไม่งั้นโดนฟ้องก็แพ้ พอแพ้เสร็จต้องจ่ายค่าว่าความเสียทั้งขึ้นทั้งล่องเสียเยอะกว่าเดิม ดังนั้นค่าเลี้ยงดูอย่างงว่าทำไมเขาอยู่ได้เพราะได้ค่าเลี้ยงดูจากเกตตี้ เขามีลูกกี่คนอ่ะ3 คน จำตอนที่ออกข่าวได้ไหมมายืนออกข่าวคุณจะทำไงครับหลานคุณทั้งคนเขาก็ตอกย้ำจุดยืนอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ไอเดียจากอะไรฮะ ภาพเหตุการณ์จำลองเหมือนภาพเหตุการณ์จริงไอ้ documentary เป็นงานภาพข่าว ผมมีหลาน14คนถ้าผมต้องจ่ายเงินให้กับทุกคน ใช่ไหมถ้าผมต้องจ่ายคนผมคงต้องจ่ายให้กับทุกคน แม่งแนวเดียวกันเลย แนวเดียวกับเฮ้ยถ้าผมต้องบริจาคเงินให้คุณ ผมก็คงแร้นแค้นไม่ต่างกับคุณอ่ะ แล้ววิธีคิดของเขาเพื่อปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เงินของเขาเองเขาก็เอาไปใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นกำไรจากอะไรเนี่ยเขาตั้งเป็นกองทุนเว้ย อยู่ๆเอาเงินมาใช้ไม่ได้ใช้ได้ในส่วนที่เป็นค่าจ้างของตัวเองอะนึกออกไหมตัวเองทำงานอะก็ต้องได้ค่าจ้างที่ไปซื้อบริษัท ซื้อบริษัทซื้ออะไรเงี้ยแต่เงินจากกองทุนที่เป็นกำไรของบริษัท ที่เกิดจากการค้าการอะไรพวกนี้ที่ไม่ใช่เงินค่าจ้างตัวเองเอาไปใช้ไม่ได้เลยทั้งที่ก็กำไรของมึงอะแหละเงินของมึง เขาทำไงตั้งเป็นกองทุนแล้ว อนุญาตให้แค่ลงทุนอันนี้เขาเฉลยในตอนที่ทนายคุยจำได้ไหม ในความเป็นจริงเกตตี้ก็ซื้องานศิลปะไว้มาก จนตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์จนบริจาคโน่นนี่นั่น ตอนจบมันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่คุณเห็นคุณอบิเกลไงหรือคุณผู้หญิงอะที่มองรูปปั้นหินอ่อนแล้วทะลุไปเจอหน้า ของใครเป็นรูปปั้นดำๆคูขะคูขะ ไอ้รูปปั้นดำๆแล้วขรุขระที่เป็นรอยนิ้วรอยนั่นคืองานของโรแดง ผมไม่รู้ว่าจริงก็เปล่านะ จะบอกว่ากูมั่วก็ได้แต่สไตล์การปั้นอย่างเงี้ยโรแดง ในฐานะคนที่เคยเรียนประวัติศาสตร์ศิลปะมานี่โรแดงเลย โรแดงเป็นใครพิมพ์ Google งาน masterpiece หลายโลกที่เป็น นักคิด ทำท่านี้นั่ง โรแดง ดูจากลายมือปุ๊บ กูจะหาข้อมูลก็ได้แต่กูจะวัดกึ่นกูเองว่ากูแม่นไหม โรแดงปั้นให้อะ โรแดงปั้นอะไรอะดิน ขี้ผึ้งปั้นส้นตีนอะไรก็ได้มันกลายเป็นทองหมดอะ เหมือนแนวเดียวกับอาจารย์ถวัลย์น่ะจากมาอาจารย์ถวัลย์ดัชนีอาจารย์เฉลิมชัย วาดหาอะไรไปก็ได้ตอนนี้ขายได้เป็นล้าน อย่างนั้นเลย เขามองไปเห็น ไหมฮะ แล้วธีมมันไม่ใช่ความสะใจแบบละครไทยแบบเห็นไหมที่สุดฉันได้เป็นเจ้าของมรดกแล้วไม่ใช่ กฎหมายมันเขียนมาอย่างนั้นวะ ให้เป็นผู้ดูแลจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะแม่เขา คำว่าผู้ดูแลกฎหมายไทยก็เอาหลักนี้มาคิดว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่ได้ทรัพย์สินอย่างเงี้ยแล้วยังดูแลตัวเองไม่ได้คือยังเป็นผู้เยาว์ อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องมีคนอนุบาลคนเลี้ยงดูคนอนุบาลได้จัดการ ทรัพย์สินนั้นจัดการคืออะไรขายแดกไง ขายแดกก็ได้ เอาเก็บเอาไปไว้ย้ายไหนให้ใครก็ได้ จัดการ ถ้า ถ้าผู้ให้อนุบาลไม่คัดค้าน คัดค้านต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะต้องแจ้งหรือคัดค้านด้วยวาจาแล้วหรือไม่ไปฟ้องเขาเมื่อเขาขายแดก ถูกไหมจัดการน่ะไม่ใช่เจ้าของ นั่นหมายถึงก็จัดการตามความต้องการของเจ้าของทรัพย์สิน แล้วถามว่าลูกแม่งจะขัดแม่หรือว่าเอาความจริงแม่แม่อยากขายลูกไอ้โลแดงเวนนะไม่อยากเห็นหน้าไอ้คุณปู่แล้ว ขายสัก2 ล้านเหรียญป่ะ ลูกก็โอเคก็แม่ เก็ตยัง มันไอเดียจะเป็นอย่างเงี้ยต่างๆเหล่านี้ หนังมันก็ต้องคุยกันอย่างนี้มันจะเขียนโป๊ะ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 เป็นบรรทัดโดยไม่มีอะไรแวดล้อมเนี่ยมันจะเข้าใจยาก ใครเลยจะถามไหมผมจะเอาจบแค่3ข้อนะ นี่พูดมา2 ชั่วโมงแล้ว เรื่องอื่นมีเยอะ นะครับ เรื่องอื่นมีเยอะเรื่องสะท้อนทั้งนั้นในพวกระบบมาเฟียอิตาลีอะไรเนี่ยยังไม่ได้คุยเลย ใช่ไหมเรื่องของ พ่อลูก วัฒนธรรมพ่อลูกของอเมริกันมันเป็นไงวะ ใช่ไหมหรือระบบกฎหมาย ที่มีทีมกฎหมายมานั่งคุยกันแล้วแสดง เห็นไหมคุณเกตตี้พูดเลยบอกเฮ้ยผมมีทีมกฎหมายเก่งที่สุดแล้ว มึงหุบปากไปประมาณนี้ไม่ต้องมาเถียงหรอก มึงชนะไม่ได้หรอกในเรื่องกฎหมาย เพราะคนมีเงินเนี่ยในอเมริกาเนี่ยค้าความเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำ ค้าความก็คือเป็นคดีความซึ่งคนจนเนี่ยต่อให้ชนะเงินค่าว่าความก็ไม่มี มันเลยเกิดระบบเขาเรียกว่าอะไร ว่าความฟรีคือแต่ได้ส่วนแบ่งจากค่าเสียหาย เช่นมึงใช้มอเตอร์ไซค์กันใช่ไหมขับไปรถฮอนด้าล้อหน้าหลุดมึงพิการ มึงบอกเป็นความบกพร่องของการผลิตทนายรับไม่มีเงินค่าทนายหรอกแต่ได้ค่าเสียหายมาถึง2 ล้าน ทนายไปครึ่งหนึ่งอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง เขาได้จากตรงนั้น ลักษณะเป็นแบบนี้ หยุดละเฉลยนะครับ